เอามาปลูกไว้เนี่ย
การแดง
เนี่ยไม่มาแล้ว
ระวังแป๊บนะ
หนอนจะหัวทุเรียนนะ
ตรงอ่างอะ
เออ มันยังกี่ลูกแล้วหอย
สอง
ลูกเดียว
เอ้า
โอ้โห ยังไม่ได้
เอาละ
นู้นทีหลังตั้งเยอะหลายวัน
ลูกนี้แหละจะเป็นของหนูนั่นน่ะ
ใหญ่หัวนะ
ของหนูอะไรลูกแถวอะ นี่ผมจริงวะ
เอารับ
แก่จัดกับเพื่อน
ลูกนี้สวยเว้ย
ลูกนี้นะจะ 130 วันนะได้
4 โลเลย ได้ไหมฝน
จบการตัดทุเรียนวันนี้แต่เพียงเท่านี้
กูเสียดายต้นนี้จริง ลงต้นนี้อยู่นะ